สวัสดีเพื่อนๆชาวจักรยาน โซเชียลและจักรยานวันนี้พูดสคริปต์เพี้ยนเลยเหนื่อยมาก
ยิ่งนั้นได้เลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตก ดาวกระจาย
ท่าด้วยนะอะไรนะดาวยังไงดาวถ้าดาวกระจายยังไงนะ
บรรยากาศนะครับผม เอาไหม บรรยากาศโดยรอบครับ นี่ครับ
Your own love is
คือห้ามทิ้งขยะ
เอาอะไรก็เตียงให้เป็นตรงเลย
ครับการท่องเที่ยวครับผม สักเขานะครับผมฝากถึงพี่ศักดิ์ด้วย ครับ คุณเขียวนะครับเหนื่อยมากต้อง
เป็นลมไม่ได้
น้ำใสมากครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นน้ำให้ดู
คนจะลองให้ตามัน
ข้างล่างน้ำ
เอาไป ไม่
ระหว่างทาง
มันน้ำได้เดียวไหมล่ะ
เดี๋ยวไหมพี่กรณ์
น้ำได้เดียวไหมพี่กรณ์กับที่กลางนู้นไงขึ้นทางนู้นน้ำก้น ขึ้นทางนู้นน้ำก้น